สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชเป็นประจำทุกวันครับผม กับคลิปแนวทางฮานอยรวมนะครับ ก็วันนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผล นะครับฮานอยรวมของวันที่ 4 กันยายน 2567 เช่นเคยก็เป็นการนะครับให้แนวทางต่อ ของวันที่5นะครับกันยายน 2567 แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูผลตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้แก่ช่องนะครับ ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ และกดติดตามช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีแต่ โชคลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เมื่อวานนะครับผมฮานอยนะครับฮานอยรวมวันที่ 4 กันยายน 2567 ก็ยังเดิน ดีนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้ 8 กับ 1 นะครับผม ก็ปรากฏว่าเข้ารูด 8 1 ครั้ง เข้ารูด 1 3 ครั้งนะครับ ตัวรูดก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่อง คู่เจาะก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ เน้นไปที่ตัวรูดนะครับส่วนเหล่านี้นะครับสามารถทำเป็นตัวรูดได้นะครับ ในฮานอย ใน หุ้นรอบโลกนะครับแต่ให้เน้นไปที่2ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ใช้เลข2ตัวนี้เป็นตัวรูดนะครับ รูดวิ่ง ก็ให้นำไปเทียบชนกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นที่ท่านนะครับผม ให้นะครับแนวทางหุ้นต่างๆแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ เพราะสูตรของเลขราชนี้เป็น แบบหุ้นนะครับแต่เน้นมาที่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VP นะครับ แต่สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นรอบโลกได้นะครับ โดยวิธีการคือใช้2ตัวนี้นะครับ8กับ1เป็นตัวดู ว่าไปชนเทียบชนกับอาจารย์อื่นแล้ว นะครับผมเป็นอย่างไรนะครับเมื่อชนเราก็นะครับกัน รูดไปที่กันไว้แล้วก็เน้นไปที่ตาม นะครับผม โอเคครับมาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออกนะครับผม52247นะครับ52247เข้ารูด2บนครับ เข้ารูด2บนครับ เข้ารูด7ล่างครับผม3เด้งนะครับ ใน5ฮานอยนี้นะครับต้องการ5เด้งเป็นต้นทุนนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือผลกำไรนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้ว3เด้งนะครับ ก็มาดูครับ ฮานอยกาชาดผลที่ออก7 7 8 5 0เข้าไปที่รูด7ครับ เข้าไปที่รูด5ครับ เข้าไปที่คู่เจาะครับผม50 3เด้งนะครับ ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด6เด้งแล้วนะครับ ส่วนต่างทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นกำไรนะครับ กำไรนะครับ มากน้อยก็มาดูกันครับ พิเศษผลที่ออก01621เข้าไปที่ รูด1ครับบน เข้าไปที่รูด6ครับ บน เข้าไปที่คู่เจาะ16ครับบน เข้าไปที่รูด2ครับ ล่าง เข้าไปที่รูด1ล่าง เข้าไปที่คู่เจาะ2 1ล่าง6เด้งนะครับ ตอนนี้เรามีกำไรแล้วนะครับ7เด้งนะครับ มาดูต่อครับปกติ ผลที่ออก6 3 5 6 5ครับ6 3 5 6 5ผลที่ออก เข้ารูด5ครับบน เข้ารูด6ครับล่าง เข้ารูด5ครับล่าง เข้าคู่เจาะครับผมล่าง6 5 4เด้งนะครับ เราได้กำไรมาแล้ว11เด้งนะครับ ดูต่อ VIP ครับผมผลที่ออก93791เข้าไปที่รูด1ล่างนะครับ เราได้กำไรนะครับ กำไร1ถึง11นะครับ1ถึง11เด้ง หักทุนออกนะครับ5เด้งนะครับ คำว่า1ถึง11นี้แปลว่านะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทำเป็นแนวทางให้ดูว่าอย่างน้อยเรามีกำไร11 1ถึง11เด้ง1เด้งนะลงทุน1บาทเท่ากับ100บาทนะครับ เลขราชไม่พูดเยอะครับ หวังว่าคงเข้าใจ นะครับเพราะพูดในตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับจะได้ตัวเลขนะครับ กระชับ นะครับหรือว่าจะพูดคุยกันก็เข้ากลุ่มได้นะครับเข้ามาที่ ไลน์กลุ่มนะครับเล็กนักลาฟรีนะครับฟรี นะครับ อีกอย่างเล็กนักราชก็พูดไม่เก่งด้วยครับผมนะครับก็เอาแต่ตัวเลขไปนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับผมเข้าคู่เจาะไป4คู่นะครับ4คู่ เข้าตัวรูดไปนะครับ8 1ครั้ง1 1 3ครั้งนะครับ4คู่ <coughs> นะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> มาดูครับเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับวันที่5นะครับ วางรูดไว้นะครับ5กับ2นะครับ5กับ2คู่วินก็คือ6 7 1 3นะครับ6 7 1 3เช่นเคยครับผมก็วางคู่เจาะไว้ทั้งหมด15คู่นะครับ15คู่ การทำตัวเลขออกมาไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ เลขราชพยายามคัดนะครับพยายาม คัดให้ดู เมื่อวานนี้วันที่4ใช่ไหมครับ ที่4กันยานะครับ4กันยา ก็เข้าไป นะครับ เข้าไปตามนี้นะครับ 4คู่ สำหรับวันนี้นะครับวันที่5นะครับ นั้นตัวเลขนะครับผม การเทียบชนคัดชนไม่ใช่ว่านะครับ เพราะนั้นนะครับ FC ที่เข้ามาชมนะครับหรืออยู่ในไลน์กลุ่มก็ตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมกำลังใจให้กันและกันนะครับชนนะครับ วันนี้มันชนมากกว่า15คู่นะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21คู่นะครับ21คู่แต่จำเป็นต้องนำมาเสนอให้แค่15คู่นะครับ เพราะนั้นหลังบ้านนะครับหลังบ้านจะมีสถิติอยู่ตลอดนะครับ วันที่4นะครับวันที่4เข้าไปนะครับ1 2 3 4 5 5คู่นะครับ แต่มันมากกว่านั้นนะครับเข้ามากกว่านั้นเพราะว่า มันลงในแค่ตรงนั้นแค่15คู่นะครับ ส่วนวันที่3นะครับวันที่3นะครับ1 2 3นะครับ <coughs> เข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดูสถิติย้อนหลังนะครับ เพราะนั้นนะครับตัวเลขการจะได้ตัวเลขมาแต่ละอย่างนะครับ ต้องนั่งทำตาเปียกตาแฉะนะครับ นั้นวิงวอน FC นะครับถ้าถูกใจชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมขอทุกท่านโชคดีครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ